สวัสดีครับพี่เหมาเก๋าเกมนะครับกลับมาในบรรยากาศของวันหยุดสุดสัปดาห์ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้น่าดูกันหลายคู่เลยทีเดียวครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเริ่มต้นกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเวลา หกโมงครึ่งครับลิเวอร์พูลจ่าฝูงตอนนี้ครับเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันอันดับ หก นะครับสี่เกมล่าสุดของเอเวอร์ตันที่มาเยือนรังแอนฟิลด์แพ้รวดแบบยิงประตูไม่ได้นะครับแถมเกมนี้คาดว่าแฟนหงแดงจะได้เห็นอเล็กซานเดอร์อีซักลงสนามแหละครับซึ่งดูจากภาพรวมแล้วลิเวอร์พูลดูดีกว่าเหลือๆครับกับพาราในเกมนี้ที่เปิดมาให้ลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้า เชื่อว่ายังน่าเชียร์อยู่นะครับกับสภาพทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์และความได้เปรียบที่เล่นในรังแอนฟิลด์ครับคู่ต่อไป สามทุ่มนะครับไบรตันตอนนี้รั้งอันดับ สิบสาม อยู่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันดับ สาม อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับคู่นี้ head to head ไม่หนีกันนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาคนละ ห้า เกมครับถึงแม้ว่าถ้าเกิดจะย้อนกลับไปดูสถิติเกมในบ้านของไบรตันเนี่ยเล่นค่อนข้างดีก็จริงนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้สเปอร์เนี่ยเตรียมทีมมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับแถม สอง เกมล่าสุดชนะรวดแบบไม่เสียประตูนะครับเกมนี้พาราเปิดมาอยู่ทางฝั่งไบรตันที่ ศูนย์จุดสองห้า ปอปลาครับเชื่อว่าสเปอร์น่าจะมีโอกาสยันเสมอไหวแหละครับและคู่นี้แนะนำให้ใส่สกอร์สูงไปที่กำแพง สองจุดเจ็ดห้า น่าจะมีสิทธิ์ลุ้นกินครึ่งครับคู่ต่อไป ห้าทุ่มครึ่งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ สิบสี่ ครับเจอกับสิงห์บลูเชลซีอันดับ ห้า ครับแมนยูตอนนี้ยังอยู่ในอาการเมาหมัดนะครับหลังจากที่แพ้ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับโดนไปจุกๆ สาม ลูกกับแมนซิตี้ครับกับแผนการของอโมริมที่ตอนนี้ดูเหมือนจะขัดใจแฟนผีอยู่ไม่น้อยละฮะสวนทางกับสิงห์บลูเชลซีนะครับที่เกมลีกยังคงรักษาฟอร์มได้ดีครับแถมเกมนี้น่าจะกลับมาจัดเต็มหลังจากที่เพิ่งแพ้ในรายการ ยู ซี แอล มานะครับพาราในเกมนี้เปิดมาอยู่ทางฝั่งสิงห์บลูปอปาครับ ศูนย์จุดสองห้า ชื่อว่าเกมนี้น่าจะมีโอกาสปิดจ็อบได้แน่นอนครับ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ต้องมีแล้วฮะข้ามฝั่งไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับสองทุ่มครึ่งบ้านเราครับฮอฟเฟนไฮม์ตอนนี้รั้งอันดับ หก เจอกับจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นจ่าฝูงชนะรวดมา สาม เกมติดแบบฟอร์มดีนะฮะเกมล่าสุดในรายการ ยู ซี แอล กดเชลซีไป สามหนึ่ง ครับถือว่าตอนนี้เครื่องกำลังติดเลยทีเดียวนะครับงานนี้เชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์น่าจะต้านลำบากกับพาราที่เปิดมาอยู่ทางฝั่งบาเยิร์นที่ หนึ่งจุดห้า ครับไม่ใช่ปัญหาในการปิดจ็อบสำหรับบาเยิร์นมิวนิกจัดหนักจัดเต็มได้ที่บาเยิร์นครับไปต่อกันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาเวโรนาอันดับที่ สิบเจ็ด ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงอย่างยูเวนตุสครับเกมนี้เวโรนาสภาพทีมไม่สมบูรณ์นะครับแถมฟอร์มเกมในบ้านค่อนข้างห่วยแตกครับพวกเขาไร้ชัยในบ้านมา สิบสี่ เกมติดกับผลงานในลีกนะครับในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างยูเว่ครับสามนัดซัดไป เจ็ด ลูกครับถือว่าเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับฤดูกาลนี้นะครับแถมตอนนี้พวกเขาต้องการแต้มเพื่อไล่บี้นาโปลีที่นำอยู่เป็นจ่าฝูงครับงานนี้มีพาราติดตัวมาที่ หนึ่ง ลูกสำหรับยูเว่ครับอยู่เชียร์ได้ไม่น่าเกลียดฮะปิดท้ายวันนี้กันที่ลาลิกาสเปนนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับ สาม อย่างเอสปันยอนครับมาดริดเกมนี้สภาพทีมไม่สมบูรณ์นะครับแถมเกมนี้เจอพาราติดตัวเปิดมาสูงปรี๊ดเลยครับเปิดมาที่ สอง ลูกงานนี้เจอกับเอสปันยอนที่ฤดูกาลนี้เนี่ยออกสตาร์ทได้ดีเกินคาดนะครับฟอร์มเทพไร้พ่ายมา สี่ เกมติดละฮะเชื่อว่าเกมนี้น่าจะบุกมาด้วยความมั่นใจครับงานนี้น่าจะมีประตูแน่นอนสำหรับทางฝั่งเอสปันยอนนะครับ เกมนี้มั่นใจว่าเอสปันยอนอยู่สู้ได้ไม่น่าพลาดครับหกคู่หน้าช่องผ่านนะครับเพื่อนๆคนไหนชอบก็จัดขัดใจสวนกันตรงนี้เลยฮะส่วนใครอยากได้ความแน่นอนนะครับเดี๋ยวก่อนบอลเตะไปตามกันอีกทีนึงนะครับในครอบครัวของเฮียเหมาครับตัวเน้นตัวคัดตัวจัดหนักจัดให้นะครับในบ้านของเรากับครอบครัวเฮียเหมาทิ้งทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยที่ใต้โปรไฟล์ครับ